สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มองไปที่เตียงรับไม่ได้จริงๆ เจ้าของบ้านเข่าทรุด หลังให้หนุ่มเช่าบ้าน 3 เดือน มองไปที่เตียงรับไม่ได้ ยังกล้าทิ้งไว้ให้ดู วันที่ 13 ตุลาคม 2565 เว็บไซต์ China Press รายงานว่า เมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าของบ้านเช่ารายหนึ่ง ในรัฐเซอร์ลางโง ประเทศมาเลเซีย ได้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของผู้เช่าชายหนุ่มรายหนึ่ง พร้อมประกาศตามหาตัว ภายหลังจากปล่อยให้เช่าบ้านเป็นเวลา 3 เดือน แต่ได้หนีไปโดยค้างค่าเช่า พร้อมทั้งทิ้งวีรกรรมสุดแย่เอาไว้ให้ดูต่างหน้า หญิงสาวชื่อว่าเฉินได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเพื่อนของเธอได้ให้ชายรายหนึ่งมาเช่าบ้าน โดยมีสัญญาเช่าเป็นระยะเวลา 1 ปี ซึ่งในตอนนั้นเธอก็รู้ว่าเขาคนนี้ไม่น่าไว้ใจ จึงเตือนเพื่อนไป แต่เพื่อนของเธอก็ยังคิดในแง่ดี จนกระทั่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เขาก็เริ่มออกลายค้างค่าเช่า เจ้าของบ้านได้ส่งจดหมายเตือนไป แต่ไม่มีการตอบรับ ในที่สุดจึงไปขอคำอธิบายที่บ้าน แต่เมื่อไปถึงก็ไม่เจอตัวผู้เช่าแล้ว ในขณะเดียวกันก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นสภาพภายในบ้าน เฉินเผยว่าบ้านทั้งหลังถูกทำลายจนเละเทะ มีขยะของใช้แล้วทิ้งไปทั่วพื้นที่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทั้งในห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องนั่งเล่น เต็มไปด้วยรอยสกปรกและฝุ่นหนา ลักษณะเหมือนไม่มีคนอยู่มาพักใหญ่แล้ว นอกจากนี้หนุ่มผู้เช่ายังเลี้ยงแมวโดยที่ไม่แจ้งเจ้าของบ้าน ปล่อยให้แมวทำลายโซฟาเสียหาย อีกทั้งยังเททรายแมวที่ระเบียง จนทำให้ท่อน้ำอุดตัน ไม่เพียงเท่านั้นทางเจ้าของบ้านยังสงสัยว่าผู้เช่ารายนี้น่าจะมีงานอดิเรกอะไรที่ไม่ปกติด้วย เนื่องจากพบว่าเขาทิ้งคู่นอน ซึ่งก็คือตุ๊กตายางเอาไว้บนเตียง ในท่าทางสุดพิสดารเขาทิ้งแฟนตุ๊กตายาง ไว้คนเดียวบนเตียงอย่างใจร้าย เราควรทำอย่างไรกับสิ่งนี้ดี จะเอาไปขายแลกเงินได้ไหม เฉินระบุในโพสต์ จากการประเมินความเสียหายเบื้องต้น คาดว่าจะต้องทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด ทั้งนี้ทางเจ้าของบ้านเช่ายังได้เปิดเผยข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เช่ารายนี้ เพื่อขอความร่วมมือจากผู้ใช้โซเชียล เผื่อว่าจะมีใครรู้จักเขา ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว มีผู้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก หลายคนกล่าวตำหนิด้วยความไม่พอใจ แนะนำให้เจ้าของบ้านฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ